สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้ผมบ่ได้เข้าป่านะครับ อยู่บ้านผมก็เลยมารีวิวนกให้ฟัง ให้ดูนะครับ อันนี้คือลูกนกกางเขนดงที่ผมเอามาเลี้ยง ถ่ายขนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน หาก็ถ่ายขนเสร็จ 2-3 วันนี้ครับทุกคน แต่หางกำลังยาวขึ้นนะครับทุกคน สวยมากเลยนะครับ โคตรสวย ขนโคตรสวยนะครับ สวยกว่านี้บ่มีแล้วนะครับทุกคน หางกำลังดี รูปร่างกำลังดี ปีกกำลังสวย คมเข้ม ตาก็ดีนะครับ แข็งแรงดีนะครับทุกคน สวยขนาดเลยนะครับทุกคน ผมมีสามตัวนะครับ แต่อันนี้คือตัวผู้ที่ลูกอ่อนนะครับ สองตัวเป็นตัวแก่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โคตรสวยนะครับทุกคน นกสวยกว่านี้จะบ่มีแล้วนะครับ นี่ สวยสวยสวย แข็งแรงดีนะครับทุกคน สวยขนาด กำลังฝึกร้องนะครับทุกคน นี่ สวยสวยครับ โคตรสวยครับทุกคน ชอบขนาดเลย แข็งแรงดีนะทุกคนนะ ขนกำลังสวยสวยนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูตัวใหม่นะครับทุกคน อีกตัวคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่ผมไปต่อได้มานะครับ ตัวนี้แข็งแรงดีแล้วนะครับทุกคน หางยาวแล้วนะครับ แล้วก็กำลังร้องแล้วนะครับทุกคน อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับ สวยโคตรๆนะครับทุกคน โคตรสวย และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับทุกคน ตัวนี้ก็คือตัวที่ผมเอาไปต่อนะครับทุกคน ตัวที่ผมเอาใส่กรงแล้วไปต่อก็คือตัวนี้แหละครับ นกกางเขนดง ตัวนี้กำลังถ่ายขน แล้วก็หางกำลังขึ้นมานะครับทุกคน โคตรสวยนะครับ <coughs> สวย อันนี้คือสามตัวผู้นะครับ ตัวเมียอยู่นี่นะครับทุกคน ตัวเมียกำลังไถขนอยู่นะครับ นี่ อันนี้ก็คือลูกนกกางเขนดงแต่เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้มันบ่เชื่องเท่าไหร่นะครับทุกคน ตัวนี้ก็เป็นลูกนกสี่ตัวที่ผมเอามาเลี้ยงนะครับทุกคน แล้วผมเอาสองตัวให้อ้ายผม แล้วยังสองตัว ยังตัวเมียกับตัวผู้สองตัวนะครับ อันนี้ก็คือลูกนกนะครับทุกคน กำลังไถขนอยู่นะครับ หางกำลังร่วงนะครับ ยังบ่ได้ออกมา เลยสั้นนะครับทุกคน มาดูใกล้ๆ นะครับทุกคน รอถ้าให้ขนมันยาวก่อนนะครับ จึงเอาไปต่อนะครับ รอถ้าให้หางมันยาวก่อน นี่ใช่เขาเหรอ อันนี้ก็คือนกกางเขนบ้านนะครับทุกคน โคตรสวยนะครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยเชื่องนะครับ ผมเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆ เลยนะครับทุกคน แต่มันบ่เชื่องเท่าไหร่ กำลังไถขนอยู่นะครับทุกคน โคตรสวยนะครับทุกคน สีคล้ายคือกับนกกางเขนดงครับ แต่ว่าสีมันจะเข้มกว่าหรือเบากว่านะครับ แต่ลายก็เป็นสีขาวนะครับทุกคน โคตรสวยครับ อันนี้ก็คือนกของผมนะครับทุกคน นี่ และอันนี้ก็คือนกกระปูของผมนะครับทุกคน นกกระปูใหญ่แล้วนะครับ กำลังไถขนนะครับทุกคน นี่สองตัวนะครับ นกกระปู สวยแล้วนะครับทุกคน โคตรสวยครับ มันกำลังไถขนอยู่นะครับ มันเชื่องนะครับทุกคน มันบ่หนีครับ มันเคยออกมาสองสามเทื่อแล้วครับ มันบ่หนี เพราะว่าผมเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ มาเลยนะครับ ตั้งแต่มันยังบ่ทันลืมตามา เสียดายตัวหนึ่งครับ มันตายครับผม สามตัว ยังเหลือแต่สองตัว มีตัวผู้ตัวหนึ่ง ตัวเมียตัวหนึ่งครับ เพราะว่าตัวหนึ่งมันใหญ่ ตัวหนึ่งมันน้อยนะครับทุกคน ตัวใหญ่จะเป็นตัวผู้ครับ มันตีกับตัวไก่นะครับทุกคน อันนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ นี่จะเป็นตัวผู้นะครับ อันนี้ตัวน้อยเป็นตัวเมียนะครับทุกคน เท่านี้ก่อนนะครับทุกคน ถ้าผู้ใดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ